สวัสดีครับ
ตอนนี้ครับ
วันนี้ผมอยู่กับช่องอะไรครับ
ลาตาสติวเดนนะไปเรา
ผู้มีติดตามถึง 14 ล้าน subscriber
โอ้ยนายอวยเราเกินไปแล้วอ่ะ
และผมชอบเป็นหนึ่ง XD ผู้มีผู้ติดตาม 15 คน
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ป่าของโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะฮะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ครับไอ้ที่เสียงที่ได้ยินมันคือเสียงนกเสียงกาครับ
อ๋อเสียงก็เสียงกลางเสียงก็เสียงกลางจริงจริงจริง
ไม่มันไม่ใช่เสียง
กูถือกล้องอย่างนี้อ่ะ
มันไม่ใช่เสียงไอ้รถนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่ที่ป่าของเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะฮะ
เฮ้ยมันเป็นป่าที่มึงหายอะไร
ถ่ายไงให้มันเป็นป่าวะ
หายไม่อยู่ตรงป่า
นี่เป็นป่านี่เดี๋ยวตั้ง อันนี้เราอยู่ที่ป่าของเรียน
วันนี้ก็ช่วงประมาณ5
ราชสีมาวิทยาลัยนะฮะ
โมง 6ประมาณ6:30ได้แล้วตอนเนี้ยซึ่งเราจะมาหาที่นอนกัน นะครับ
6:30เหรอ
อันนี้คือ6:30เราจะไปหาที่นอนกัน
ฮะจริงอ่ะ6:30เหรอ
ไอ้เหี้ย กูทำโอ้ยถ่ายใหม่เลย
ไม่ต้อง ต่อ ตอนนี้คือเวลาประมาณจะเกือบจะ 3 ทุ่มครึ่งแล้วนะเราต้องไปตามหาที่นอนกันนะฮะ
อ่ะอันนี้ผมพูดจริงๆ
เฮ้ยเราเจอที่นอนเราแล้วครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ เหลืองๆนะฮะ
นี่
เหลืองๆอะเห็นปะ
เฮ้ยนู่น
อะไร
ศาลา
แต่ละพ่อกูจะนอนในถังขยะ เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมครับเหลืองๆนะฮะ เหลืองๆนะ ไม่รู้ในกล้องมันสีเหลืองไหมนะ ไปดูที่นอนเรากัน แค่ตอนนี้
ไม่ ไปนอนตรงนั้นดีกว่า
เราได้ที่นอนของพวกเราแล้วนะฮะเหลืองๆนี่ เป็นถังที่แบบสามารถรีไซเคิลได้นะฮะเพราะว่า มันอ่านว่าอะไรวะปลอ ขยะ
เราไปนี่ไงเราเจอที่นอนแล้ว
ถ้าตอนนี้ได้เขาเรียกว่า สโมสร ไลออน ราชสีมา ใช่มันเขียนว่างั้น
ใช่ใช่ ปะ
แล้วนี่คือที่นอนของเราครับเราจะมีหมอนด้วยนะฮะ มึงไม่หลบรถไว้ที่ เนี่ยตอนนี้คือภาพป่ามันต้องมีรถผ่านนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมอย่าตกใจ เนี่ยเรามีหมอนด้วยนะฮะเป็นบอลที่แม่งแตกไม่รู้ใครเตะมานะฮะ แต่ว่า ปล่อยแม่งตายเฮีย
งั้นเราขอนอนตัดไปช่วงตอนกลางคืนเลย
เนี่ยบอลลูกนี้เราปล่อยแม่งตายฮะ ปล่อยแม่งตาย
แต่ช่วงตอน
ท่านผู้ชมดูฮะ ปล่อยแม่งตาย ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลา ใน ป่าดงดิบ
มันเข้าสู่ช่วงนอนหลับ
มึงเกลียนอ่ะมึงตัดบทอ่ะมึงตัดบทไปนอนเลยอ่ะ มึงเกลียนกูอ่ะ คือมึงตัดบทไปนอนเลยเหรอ
เนาะเข้าสู่ช่วงนอนหลับ
คุณสวัสดีครับถามคุณหน่อยครับถ้าคุณปวดขี้คุณจะขี้อยู่ไหนครับ
ในป่าเหรอ
ไปขี้ให้โชว์ดิ มันมีที่ขี้ไหมคุณลองประดิษฐ์โถส้วมให้กูดูหน่อย
แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันตอน6:30จริงๆนะครับ